สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโฟค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหมิวค่ะ พวกเราอยู่โรงเรียนบ้านท่าเกวียนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เรามาพร้อมกับพี่เต่ากินเปลี่ยนโลกค่ะ
พวกเราเป็นเชฟน้อยผู้เปลี่ยนโลกด้วยอาหารการกินค่ะ
ปลูกเองกินเอง กินอาหารตามฤดูกาลเราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้นะคะ
เราขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเชฟน้อยกินเปลี่ยนโลก วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านแพะป่าห้าอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาพบกับป้าโสภาค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรไปถามป้าโสภากันเลยนะคะ ป้าโสภาคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า มากันแล้วเหรอเซแอนเซฟน้อยป่าไปเก็บผักหวานกันดีกว่า
ฮะจะไปตอนนี้เหรอคะ
ไปตอนนี้เลย
ไปเก็บที่ไหนกันเหรอคะ
ที่บ้านป้าทองผลเลอะเยอะแยะ
โอ้
ตอนนี้ป้าโสภาก็พาเรามาถึงสวนของแม่ทองแล้วนะคะ
ป้าโสภาคะหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าผักหวานน่าจะหน้าตาเป็นยังไงคะ
ป้าไปเก็บเลยอยู่ในสวนไปเลย เขาจะเก็บยอดผักหวานมาอันผักหวานบ้านเนาะ
จิ้มได้กับเจ้า
ได้เจ้ากับน้ำพริกก็ได
เก็บจะได้กะค่ะ
้ เก็บยอดมันนี้ อร่อยกับตัวมาก
ป้าโสภาคะ เราได้ผักหวานมาแล้วเราทำยังไงต่อคะ
นามาไซอันนี้เอานั่นยอดอ่อนๆมานี่แล้วก็อันนี้มันแก่มันต้องเอาทิ้งไปเลย
ป้าโสภาคะแล้วเมล็ดอันนี้ไว้ทำอะไรได้เหรอคะ
เดี๋ยวรอมันแก่ๆเอาหน่วยมันมีในนี่3 เม็ดเราไปโบงออกได้สืบพันธุ์ได้อยู่นี่ ไปปลูกโบง
นั้นหนูเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ เอาไซกันนี่ก่อนเด้อนี่แม่ไปตำน้ำพริกเหรอ
ค่ะ
เอาไซกัน
ป้า เยียะใดต่อ ห่อแล้วละนะ
เอานี่มาซอย ซอยจ้างก่อ ซอยอย่างเงี้ย ซอยอย่างเงี้ย นี่ซอย ลง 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 ซอย ระวังมือ มีดเข้ามืออ่ะ ซอยต่อ
ถ้าตำน้ำพริกทำจะใดกับ
อันนี้ตำน้ำพริก ใส่พริกก่อน ตำไปก่อนเนอะ ตำเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวกะปิมาใส่ ค่อยตั้งหม้อแกงรอ เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ได้น้ำพริกแล้วเอาไปใส่แกงเลย ใส่หม้อแกงเลย แห้ง อันนี้ไป อันนี้ก่อน ล้าง
อร่อยไหม กินไหมหมิว
เลย แล้วก็เอาฝากลง คนเลยลูก ปิ้น ปิ้น
อุ๊ย ดูน่าอร่อยมาก
พอได้ตี้ละ เอาวุ้นเส้นใส่เลย คนเลย
เดี๋ยวเราเอาจาน
กับน้ำพริกสดๆ จ้างเหรอ ปิ้งจ้าง โคตรนะ อันนั้น
สองเมนูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ แม่โสภาคะ มีอาหารทั้งสองอย่างนี้ และฤดูนี้มีอาหารอะไรอีกไหมคะ
มีหน่อไม้ มีผักเจียงดา มีผักขี้หูด ได้กินได้ตลอด นี่ มะถั่วพู มะเขือพวง
อันนี้อะไรเหรอคะ
ยอดมะเขือ เขือ
อันนี้กินได้ด้วยเหรอคะ
ได้ ตำน้ำพริกกะปิ นึ่งกับน้ำพริก
มันจะขมไหมคะ
นิดหน่อย มีหน่อไม้ ชุมชนเรามีเยอะแยะ
งั้นยังไงเราก็ไม่ต้องไปซื้อกินของคนอื่นแล้ว เราปลูกกินเองดีกว่า
ใช่แล้ว
งั้นตอนนี้เราก็กินข้าวกันเลยไหมคะ
ดีค่ะ
กำลังหิวอยู่พอดี
งั้นหนูกินแล้วนะ
ลำหมด
เต๋าคะ เพื่อนๆ คะ ส้มจะเอาเม็ดผักหวานไปปลูก เพื่อจะได้มีผักหวานกินเองค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าโสภาที่ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับผักหวานนะคะ
ผักหวานทั้งอร่อยและมีวิตามินอี ทำให้สายตาและผิวพรรณดีอีกด้วยนะคะ
ขอขอบคุณแผนงานขับเคลื่อนนโยบายความมั่นคงทางอาหารเพื่อสังคม มูลนิธิชีววิถี และกลุ่มละครชุมชนกั๊บไฟค่ะ
และนี่คือสิ่งที่พวกเราเชฟน้อยกินเปลี่ยนโลกนำมาฝากเพื่อนๆ ในตอนนี้ค่ะ
พบกันได้อีกที่ www.food4change กินเปลี่ยนโลกกับเชฟน้อยกินเปลี่ยนโลกในตอนต่อไปได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทางอาหารมีมากมาย ค่อยกินค่อยใช้ ค่อยเป็นไปแต่ยั่งยืน โลกจะเปลี่ยนเพราะเราต้องเริ่มกันปรับ โรงเรียนร่วมกำชับ ปรับตัวเป็นอาจิณ มาเริ่มจากบ้าน เริ่มจากในครัวให้คุ้นชิน เริ่มจากอาหารการกิน กินเปลี่ยนโลก